ศึกกัลโช่เซเรียอาอิตาลีครับโรม่าเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ เอซี มิลานครับคู่นี้เตะกันเวลา สี่ทุ่มห้าสิบเก้านาทีครับโรม่าเองอยู่อันดับ ห้า ของตารางครับ แข่ง สามสิบเอ็ด นัดชนะ สิบเจ็ด เสมอ ห้า แพ้ เก้า นัดครับ ผลงานในบ้านของโรม่าครับ แข่ง สิบห้า นัดชนะ สิบ เสมอ หนึ่ง แพ้ สี่ นัดครับ สกอร์เรทอยู่ที่ หกสิบหกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ทางฝั่งของ เอซี มิลานครับ ฟอร์มไม่ได้ห่างกันเท่าไหร่ครับ โดยอยู่อันดับ สี่ ครับ แข่ง สามสิบเอ็ด นัดชนะ สิบหก เสมอ แปด แพ้ เจ็ด นัดครับ ผลงานนอกบ้านของ เอซี มิลานครับ แข่ง สิบหก นัดชนะ หก เสมอ ห้า แพ้ ห้า นัด สกอร์เรทอยู่ที่ สามสิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ฟอร์มส่วนตัวของโรม่าครับ แข่ง สิบ นัดหลังสุดชนะ ห้า นัดเสมอ หนึ่ง แพ้ สี่ นัดครับ นัดล่าสุดพ่ายให้กับอตาลันตาไป สาม ประตูต่อ หนึ่ง ครับ อัตราการทำเงินของโรม่าเองอยู่ที่ หก ครั้งครับ เกมในบ้านของโรม่าครับ สิบ นัดหลังสุดชนะไปถึง แปด นัดเสมอ ศูนย์ และแพ้ สอง นัดครับ นัดล่าสุดเอาชนะเฟยนูร์ดไปได้ครับ สอง ประตูต่อ หนึ่ง ครับ เกมในบ้านของโรม่าเรียกว่าแข็งแกร่งเลยทีเดียวครับ ทางฝั่งของ เอซี มิลานเองครับ สิบ นัดหลังสุดครับ ชนะ สาม นัดเสมอ ห้า แพ้ สอง นัดครับ นัดล่าสุดเอาชนะเลเช่ไปได้ครับ สอง ประตูต่อ ศูนย์ อัตราการทำเงินของ เอซี มิลานเองอยู่ที่ ห้า ครั้งครับ ฟอร์มเกมเยือนของ เอซี มิลานครับ สิบ นัดหลังสุดชนะ สอง นัดเสมอ สี่ แพ้ สี่ นัดครับ นัดล่าสุดเสมอกับนาโปลีไป หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง ครับ นัดก่อนหน้านั้นก็ไปเยือนโบโลญญาครับ เสมอกันไป หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง คู่นี้เคยเจอกัน สิบ ครั้งหลังสุดครับ โรม่าเอาชนะได้เพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นเองครับ โดยเสมอ สาม และแพ้ เอซี มิลานไปถึง หก ครั้งครับ นัดล่าสุดเจอกันเสมอกันไป สอง ประตูต่อ สอง ครับสำหรับคู่นี้เมื่อเดือนมกราคมปีนี้ครับ ถ้าดูจากฟอร์มส่วนตัวแล้วเกมในบ้านของโรม่าดูแข็งแกร่งกว่ามากครับ แต่ถ้าดูจากผลงานการพบกันเทไปทาง เอซี มิลานครับ ไปดูสภาพความพร้อมก่อนเกมครับ เจ้าบ้านทัพหมาป่ากรุงโรมโรม่าครับของกุนซือโชเซ่มูรินโญ่ครับผลงานในลีก ห้า เกมหลังสุดพวกเขาเก็บชัยชนะไปได้ สาม นัดครับ ส่วนสภาพความพร้อมนั้นตัวเจ็บนอกจากจะหน้าเดิมๆแล้วยังเสียเดโก้ลอเรนเต้ครับเพิ่มเข้าไปอีกหนึ่งรายครับ นอกจากนี้พวกเขายังต้องรอเช็คฟิตของเปาโลดิบาล่ากับคริสมอลลิงครับก่อนเกมอีก สอง รายครับด้านการจัดทัพคาดว่าจะมาในระบบ สาม สี่ หนึ่ง สอง ครับแดนกลางจะวางลอเรนโซเปเลกินี่ครับคอยสร้างสรรค์เกมครับสนับสนุน สอง หัวหอกในแดนหน้าอย่างเทมมี่อับราฮัมกับโอลาโซบัคเคนครับลงบูในเกมนี้ ทางฝั่งทีมเยือนทัพปีศาจแดงดำ เอซี มิลานเองครับของกุนซือสเตฟานโนปิโอลี่ครับผลงานในลีก สี่ เกมหลังสุดยังไม่เคยแพ้ใครเลยครับส่วนสภาพความพร้อมนั้นเกมนี้รอเช็คฟิตของสลาตันอิบราฮิโมวิชครับและตอมาโซโปเบก้าครับแต่ไม่มีปัญหาเพราะไม่ใช่ตัวหลักทั้งคู่ นอกจากนี้พวกเขายังได้แบ็คขวาอย่างดาวิเดคาราเบียครับพ้นโทษแบนกลับมาช่วยทีมได้อีกด้วยครับด้านการจัดทัพคาดว่าพวกเขาจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับ โดยแผงมิดฟิลด์ตัวรุกจะวางเร็กซิสเลเมเกอร์ครับ ราฮิมดิอาส และราฟาเอลเรอัลครับ คอยปั้นเกมร่วมกันครับ สนับสนุนหัวหอกตัวเป้าอย่างโอลิเวียชีรูครับ ลงบูในเกมนี้ คู่นี้แฮนดิแคปเปิดออกมาให้เสมอกันครับ และสามารถเลือกต่อได้ครับ โดยสามารถต่อโรม่าปอปอครับ หรือจะต่อ เอซี มิลานปอปอได้ครับ อัตราหนึ่งคูณสองใกล้เคียงกันมากครับ โดยโรม่าอยู่ที่ สองจุดหกสาม เอซี มิลานอยู่ที่ สองจุดเจ็ดแปด ครับ พูเสมออยู่ที่ สองจุด จุดเก้าหนึ่ง ครับไม่เกิน สามสำหรับแฮนดิแคปที่เสมอแบบนี้ครับเรียกได้ว่าสูสีกันมากๆครับอัตราสูงต่ำอยู่ที่ สอง ลูกครับโดยเป็นน้ำดำทั้งคู่ คู่นี้มีสกอร์ครับทั้งคู่เลยครับเจ้าบ้านโรม่าครับพวกเขาเป็นทีมที่มีสถิติในการเล่นในบ้านยอดเยี่ยมครับห้านัดหลังสุดเก็บชัยชนะไปได้ถึง สี่ เกมครับและทั้ง สี่ นัดที่พวกเขาชนะพวกเขาไม่เสียประตูอีกด้วยครับขณะที่ทีมเยือน เอซี มิลานครับพวกเขาเป็นทีมที่ช่วงหลังขาดความสม่ำเสมออย่างมากครับเกมเยือน ห้า นัดหลังสุดเก็บชัยชนะไปได้เพียงแค่ สอง เกมเท่านั้นครับเรทราคาเปิดออกมาให้เลือกต่อแบบนี้ครับยอมรับว่าเป็นราคาที่ไม่น่าเสี่ยงลงทุนด้วยเลยครับเพราะบอลระดับนี้ใกล้เคียงกันมากครับอันดับบนตารางก็ติดกันครับเกมนี้น่าจะสูสีกันมากๆครับน่าจะวัดกันที่จังหวะในเกมมากกว่าครับว่าใครจะเฉียบคมมากกว่ากันครับครับต้องฟันธงให้จบครับและมองว่าโรม่าเป็นทีมเหย้าที่แข็งแกร่งครับน่าจะมีหมัดเด็ดน็อกผู้มาเยือนได้ครับ